ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึง สิบ อันดับสนามฟุตบอลใหญ่ที่สุดในอังกฤษ มีที่ไหนบ้างติดตามที่นี่ได้เลยนะครับ อันดับ สิบ วิลล่าพาร์ค ทีมแอสตันวิลล่า ความจุ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่เปิดใช้งาน หนึ่งแปดเก้าเจ็ด เหตุการณ์สำคัญใช้เป็นสนามแข่งขันฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าหกหก สาม นัด ยูโร เก้าสิบหก สี่ นัด นัดชิงลีกคัพ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ห้าสิบห้า ครั้ง นอกจากที่วิลล่าพาร์คจะเป็นสนามเหย้าของแอสตันวิลล่าแล้ว ที่นี้ยังเคยเป็นสนามที่ใช้สำหรับทำการแข่งขันฟุตบอลถ้วยหรือฟุตบอลนานาชาติมาแล้วหลายรายการ อีกทั้งยังมีการนำกีฬาอื่นๆมาแข่งในสนามนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมวยหรือรักบี้ มีข่าวลือว่าวิลล่าพาร์คเตรียมที่จะเพิ่มความจุสนามให้มากถึง ห้าหมื่นห้าพัน ที่นั่งในอนาคต เก้า สเตเดียมออฟไลท์ ทีมซันเดอร์แลนด์ ความจุ สี่หมื่นเก้าพัน ปีที่เปิดใช้งาน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เหตุการณ์สำคัญ อังกฤษพบพบออสเตรเลีย สองพันหก อังกฤษพบตุรกี สองพันสี่ จัดงานคอนเสิร์ตของโอซิส ลีนา และบียอน แม้ว่าซันเดอร์แลนด์จะเป็นทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่สนามของพวกเขานั้นดีพอที่จะเป็นสนามเหย้าในพรีเมียร์ลีก ซึ่งสนามแห่งนี้สามารถจัดอีเวนต์ใหญ่ๆอย่างคอนเสิร์ตได้อีกด้วย แปด เซนต์เจมส์ปาร์ค ทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ความจุ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้า ปีที่เปิดใช้งาน หนึ่งแปดเก้าสอง เหตุการณ์สำคัญ อังกฤษพบอัลเบเนีย สองพันหนึ่ง อังกฤษพบอาเซอร์ไบจาน สองพันห้า ใช้เป็นสนามแข่งยูโร เก้าสิบหก สามเกม จัดงานคอนเสิร์ตของเดอะโรลลิงสโตน สนามแห่งนี้ถือว่าเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของสนาม หรือว่าบรรยากาศที่มองเห็นทั้งเมืองนิวคาสเซิล ในขณะที่ฤดูกาลนี้ที่ทัพสาลิกาดงทำผลงานได้ดี นั้นยิ่งส่งผลให้บรรยากาศในสนามนั้นยอดเยี่ยมมากขึ้นไปอีก เจ็ด แอนฟิลด์ ทีมลิเวอร์พูล ความจุ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ปีที่เปิดใช้งาน หนึ่งแปดแปดสี่ เหตุการณ์สำคัญใช้จัดการแข่งขันยูโร เก้าหกสิบ เก้าสิบหก สี่ นัด และเคยใช้เป็นสนามในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพ รอบรองชนะเลิศหลายครั้ง นี่คือหนึ่งในสนามฟุตบอลที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก เนื่องจากที่นี่มีความยอดเยี่ยม ทั้งในเรื่องประวัติศาสตร์บรรยากาศและความบ้าคลั่งของแฟนบอลเวลาที่เชียร์ทีมที่พวกเขารัก หก เอติฮัดสเตเดียม ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ความจุ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ปีที่เปิดใช้งาน สองพันสอง เหตุการณ์สำคัญใช้เป็นที่จัดงานกีฬาเครือจักรภพในปี สองพันสอง ใช้เป็นที่จัดคอนเสิร์ตวงเทคแดด นัดชิงยูฟ่าคัพ สองพันแปด แมนเชสเตอร์ซิตี้พบควีนพาร์คเรนเจอร์ ปี สองพันสิบสอง ก่อนหน้าที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเข้ามาทำให้สนามนี้โด่งดังมากยิ่งขึ้นในปี สองพันสิบสอง แฟนบอลต่างก็ต้องพากันจำสนามนี้ได้ เนื่องจากเป็นสนามที่เซอร์คิโอ อาเกโรยิงประตูชัยให้แมนซิตี้ พลิกกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี สองพันสิบสอง และแม้ว่าสนามแห่งนี้จะถูกวิจารณ์เรื่องบรรยากาศในสนามที่ไม่ค่อยขลังเท่าที่อื่นๆ แต่มันก็ถูกทดแทนมาด้วยความล้ำสมัยนั่นเอง ห้า เอมิเรตส์สเตเดียม ทีมอาร์เซนอลความจุ หกหมื่นเจ็ดร้อยสี่ ปีที่เปิดใช้งาน สองพันหก เหตุการณ์สำคัญการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ใช้ในการจัดคอนเสิร์ตต่างๆ รวมถึงวงโคลด์เพลย์ อาร์เซนอลได้เปลี่ยนจากสนามไฮบิวรีมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมในปี สองพันหก ซึ่งถือว่าเป็นสนามที่ทันสมัยสุดๆในยุคนั้น ในขณะที่ฤดูกาลนี้มิเกล อาร์เตต้าได้นำบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมในยุคก่อนๆกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่พาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ สี่ ลอนดอนสเตเดียม ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด ความจุ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ปีที่เปิดใช้งาน สองพันสิบสอง เวสต์แฮมมาใช้เป็นสนามเหย้าในปี สองพันสิบหก เหตุการณ์สำคัญจัดโอลิมปิก สองพันสิบสอง จัดแข่ง เอ็ม แอล บี ลอนดอน เซอร์รีส สองพันสิบเก้า รักบี้ชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า แฟนบอลของทีมขุนค้อนต่างพากันงงมากว่าทำไมทีมถึงย้ายจากอัปตันพาร์คไปเล่นในลอนดอนสเตเดียมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการแข่งขันกีฬามากกว่า แต่ถึงกระนั้นในปัจจุบันดูเหมือนว่าทุกๆอย่างจะเริ่มลงตัวแล้ว โดยที่นี่นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนระหว่างและหลังแข่งขัน สาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ความจุ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ปีที่เปิดใช้งาน สองพันสิบเก้า เหตุการณ์สำคัญจัดแข่ง เอ็น แอล แอล เอ็น เอฟ แอล ลอนดอนเกม มวยคู่ระหว่างแอนโทนีโจซัว วี เอส อเล็กซานวูซึ สนามแห่งนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นจากสนามไวท์ฮาร์ทเลนเก่า เพื่อที่จะต้องการเป็นสนามที่สามารถจัดงานหรือว่ากีฬาอื่นได้อีกด้วย สอง โอลด์แทรฟฟอร์ด ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความจุ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ปีที่เปิดใช้งาน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เหตุการณ์สำคัญใช้เป็นสนามเหย้าของทีมชาติอังกฤษจัดแข่งฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เอ้ย จัดแข่งฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก สามเกม และจัดแข่งยูโร เก้าสิบหก ห้า เกม สนามแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่มีความโด่งดังไปทั่วโลกไม่แพ้แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลหรือว่าคัมป์นูของบาร์เซโลนา โดยมีรายงานล่าสุดออกมาว่าสโมสรปีศาจแดงเตรียมที่จะขยับขยายความจุให้สามารถรองรับแฟนบอลได้มากขึ้นอีกกว่าหลายพันที่นั่ง หนึ่ง เวฟบี ทีมชาติอังกฤษความจุ เก้าหมื่น ปีที่เปิดใช้งาน สองพันเจ็ด เหตุการณ์สำคัญจัดนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ เอฟ เอ คัพ นัดชิง สองพันสิบเอ็ด และนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบสาม นี่คือสนามที่นักเตะหลายๆคนอยากจะเข้ามาเล่นในสนามแห่งนี้ เนื่องจากปกติแล้ว นัดชิงในรายการฟุตบอลถ้วยต่างๆจะจัดขึ้นที่นี่อีกทั้งนอกจากฟุตบอลแล้ว สนามแห่งนี้ยังความใหญ่มากพอที่จะสามารถจัดงานอีเวนต์ใหญ่ๆต่างๆได้ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงคอนเสิร์ตหรือว่ากีฬาอื่นๆด้วย ก็ขอจบคลิป สิบ อันดับสนามฟุตบอลใหญ่ที่สุดในอังกฤษ มีที่ไหนบ้างติดตามที่นี่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ